สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation กับอัปเดตใหม่ในวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคมนะครับผมภายใน สิบห้า เดือนสิงหาคมเนี่ยเขามีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมอีก หนึ่ง กิจกรรมนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ากิจกรรมในตอนนี้เนี่ยมาแบบทีๆแบบยิบๆเลยนะครับผมแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรแล้วก็จะได้รับของรางวัลแบบไหนหาไอเทมที่จะมาแลกของยังไงก็ถ้าอยากรู้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยละกันนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม rox ROM หรือเกม Beast Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบบาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
กิจกรรมรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมตัวของ speed สุดยอดนะครับซึ่งจะอยู่ตรงด้านบนบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมถ้าหากว่าใครอยากรู้รายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็จิ้มเข้ามากันเลยละกันนะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่เรานั้นจะสามารถหาพวก costume นะครับผมแล้วก็พวกตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับผมโดยที่จะมีสัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจอยู่หนึ่งตัวด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นตัวของ Turbo Piggy Express นะครับผมก็จะเป็นรถหมูอันนี้นั่นเองนะครับในการเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะครับโดยส่วนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นอีเวนท์ที่เรานั้นจะต้องทำการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งรถนะครับผมเพื่อรับของรางวัลต่างๆภายในหน้า speed สุดยอดนี้นะครับผมโดยคนที่ได้อันดับที่มีอันดับสูงๆเนี่ยจะได้รับของรางวัลดีๆค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถเข้าได้ตอนไหนบ้างก็จะมีเปิดทั้งหมดสองเวลาด้วยกันนั่นก็คือตอนเที่ยงจนถึงบ่ายสองนะครับผมส่วนอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะครับอ่ะจากตรงนี้เนาะส่วนของรางวัลทั้งหมดในรอบนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ของที่ได้จากการลงเล่นกิจกรรมนะครับจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นด้านบนนะครับ ดูแลทันด่วน ซึ่งถ้าหากว่าเขาร่วมกิจกรรมตัวของแข่งรถนะครับ เราจะมีไอเทมที่จะได้รับเนี่ยนั่นก็คือตั๋ว speed สุดยอด อันนี้เนี่ยจะเป็นตั๋วที่จะเอาไว้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะได้ทั้งหมด สี่ ใบด้วยกันนะครับ โดยใบแรกเนี่ยเราจะได้จากการที่เราเข้ามาในหน้าอีเวนต์ตรงนี้ แล้วจะอยู่บริเวณด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ เข้ามาก็คือกดรับได้เลยนะครับผม หนึ่ง ใบในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ที่สองนะครับผมก็จะอยู่ในดูแลทันด่วนอันนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราทำอีเวนต์ตรงนี้นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า Rake to win mouse ในกรอบแชทนะครับผมก็จะได้รับเพิ่มอีก สอง ใบนะครับ เป็นตั๋วลงนะครับ และอันที่สามก็คือการมาหา เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งอยู่ที่ Prontera Southgate หรือว่าใต้เมือง Prontera นั่นเองที่เป็น map mini boss ตัวของ Eclipse นะครับผมหรือว่าตัวของ Angeling นะฮะจะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับ มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมแล้วก็ซื้อตั๋วตรงนี้เราจะได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ ทั้งหมดหลักๆเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สี่ ใบด้วยกันนะครับผมในการลงอีเวนต์ในแต่ละวันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราลงไปร่วมกิจกรรมในการแข่งรถแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลแบบสุ่มตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของตรากล่องดนตรี แล้วก็เป็นตัวของตั๋วสายรุ้งนะครับผมหรือว่าตราสายรุ้งนั่นเอง ที่จะนำไปแลกของรางวัลต่างๆนะครับ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้รับเลยก็คือตัวของ speed สุดยอดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมที่จะได้รับเพิ่มเติมนะครับผมที่จะได้รับจากการเข้าร่วมการแข่งขันแข่งรถ ก็จะมีของที่ drop คล้ายๆกันเลย นั่นก็คือตัวของตรากล่องดนตรี แล้วก็ตราสายรุ้งนะครับ อีกทั้งยังมีตัวของกล่องรางวัลนะครับผมที่เป็นของขวัญสัตว์ขี่ โดยถ้าหากว่าเราได้กล่องนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่เรานั้นจะเปิดของต่างๆ ภายในกล่องนี้ก็จะมีตั้งแต่พวกใบเคลือบธาตุใบกันธาตุนะครับผมเบ็ดตกปลาอาดอกเหลืองนะครับ และไอเทมที่เป็นแบบ rare เนี่ยก็จะเป็นตัวของตราสัตว์ขี่ แบบที่ไม่ผูกมัด ซึ่งจะเป็นไอเทมสำคัญในการนำไปแลกของรางวัลในกิจกรรมรอบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง และนอกจากนี้เองนะครับผมอีกส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนที่ถ้าหากว่าเราใช้ Odin Blessing ทำการฆ่ามอนนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวของตรากล่องดนตรีด้วย แล้วก็ตัวของตราสายรุ้งด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีใช้โอดินนะ ใครไม่ได้ดองโอดินเนี่ยก็บอกเลยว่ากำหมัดมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยเขาดักนะครับ ดักกิจกรรมที่เราเนี่ยจะต้องอัพ life skill โดยการใช้ stamina ในการไปขุดแร่ขุดเหมืองนู่นนี่นั่นนะครับเพื่ออัพเลเวล อันนี้ก็คือโดนดักไปเหมือนกันนะครับหมดตัวเลย ไม่คิดว่าจะมีกิจกรรมเนี่ยในการใช้โอดินเนี่ยในการฟาร์มมอน drop ของนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราเนี่ยจะหาของได้ ต่อมาจุดที่สองเนี่ยก็คือตรงบริเวณด้านขวานะครับ จะเป็นของรางวัลที่เราเนี่ยสามารถแลกรับได้ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่ชุดผึ้งนะครับผมเป็น Bee Player Honey Party จะเป็นสัตว์ขี่ หรือว่าจะเป็นหมวก Sugar Bus นะครับ เราเนี่ยสามารถอัปเกรดไอ้พวกของพวกเนี้ยสามชิ้นนี้ ให้มันเป็นตัวของ Turbo Piggy Express หรือว่า Shield Hood Pop Up หรือว่าจะเป็นตัวของ Toy Parade ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถอัปเกรดพวกนี้เนี่ยได้ยังไงนะครับ โดยเราเนี่ยจะต้องหาของต่างๆที่ได้จากอีเวนท์ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้แหละทั้งหมด มาที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลย แล้วก็เลือกที่จุดแรกของรางวัลนะครับ โดยของเหล่านี้เนี่ยจะใช้ของพวกนี้แหละเป็นวัตถุดิบตั้งต้นนั่นก็คือถ้าหากว่าใครมีชุดผึ้งนะครับผมอ่าชุดผึ้งสัตว์ผึ้งหรือว่าตัวของหมวกผึ้งเนี่ยเราสามารถเอาของพวกนี้มาทำการแลกเป็นของใหม่ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นสัตว์ขี่เนี่ยจากเดิม speed สี่นะครับก็จะกลายเป็น speed สี่จุดห้า ได้ แต่จะมีของที่หายากอันนึงก็คืออันนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวของตราสัตว์ขี่ที่เราจะมีโอกาสได้จากกล่องในการเข้าร่วมนะครับผมอ่ะเข้าร่วมการแข่งรถเนาะซึ่งโอกาสการออกเนี่ยก็มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ค่อนข้างน้อยอยู่เปิดประมาณพันกล่องมั้งจะออกสักอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยเฉยๆนะอ่ะก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะออกขนาดนั้นนะครับผมถ้าใครโชคดีแลกได้เนี่ยก็ถือว่าเพิ่มความสวยงามกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกของนะครับแล้วถ้าหากว่าบางคนบอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเราไม่มีชุดผึ้งล่ะเราจะหาได้จากไหนบ้างนะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับผม อ่านี่เลยนะฮะชุดผึ้งเขามีให้แลกอยู่ด้านล่างแล้วยังไงล่ะนะฮะอ่าถ้าหากว่าเราเก็บของไม่ว่าจะเป็นตัวของตรากล่องดนตรีหรือว่าจะเป็นตัวของตรากล่องดนตรีแล้วก็ตรากล่องดนตรีเนี่ยตั้งแต่สามร้อย สี่ร้อย พันสองร้อยเนี่ยเราสามารถนำมาแลกชุดผึ้งตรงนี้ได้นะครับตั้งแต่หมวกตั้งแต่เสื้อแล้วก็สัตว์ขี่เลยอ่ะตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการเอาไปอัปเกรดอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าได้ของครบตามที่ต้องการแล้วเนาะส่วนตัวของเสื้อแล้วก็ตัวของเป้ภายหลังเนี่ยมันจะใช้เป็นตัวของตราสายรุ้งในการแลกแทนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะเอาไว้แลกพวก costume ต่างๆส่วนของอื่นๆภายในนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีตั้งแต่กล่องแพ็กเกจเลือกตัวของหมวกนะครับซึ่งหมวกด้านในเนี่ยก็จะมีสองประเภทด้วยกันนะฮะเป็นหมวกของผู้หญิงแล้วก็หมวกของผู้ชายนั่นเองนะครับสั้นๆง่ายๆเนาะอันนี้เองนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูในตู้ของอ่าคอลเลคชันด้วยว่าจะเป็นชุดแบบไหนนะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของสัตว์ขี่นะครับ speed สี่จุดห้า เช่นกันถ้าหากว่าเราไม่อยากจะได้ตัวบนนะครับไม่อยากได้รถหมูจะเอามาเป็นรถม้านะครับผมก็ใช้ของแลกเหมือนกันนั่นก็คือรถผึ้งนะครับผมแล้วก็ตัวของตราสัตว์ขี่แล้วก็เป็นชุดหมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดหมีนะฮะ Red Panda Outfit แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหางนะครับผมเป็นหางหมีแดงนะฮะอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเป้ภายหลังของยูนิคอร์นนะครับผมอันนี้ก็คือแลก costume แบบล้วนๆเลยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของอีกสามอย่างที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกรอบแชทนะครับผมรูปมุ้งมิ้งนิดนึงแล้วก็เป็นฉายานะครับผมคิระคิระนะฮะดาวประกายระยิบระยับหรือว่าจะเป็นตัวของคิระคิระ Glory Star Title Stone นะครับก็จะมีฉายาตรงนี้เพิ่มเติมอีกสองอันด้วยนะครับ ส่วนในหน้าแรกกล่องของขวัญเนี่ยก็จะมีของให้แลกอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าหากว่าเราเอาตัวของตราสายรุ้งอันเนี้ยมาแลกเป็นกล่องเพื่อลุ้นรับตัวของตราสัตว์ขี่เนี่ยก็จะใช้ของแลกเนี่ยจะอยู่ที่อันเนี้ยสิบอันนะครับผมมาแลกเป็นกล่องอันเนี้ยหนึ่งอันเพื่อเปิดสุ่ม นะฮะถ้าหากว่าใครคิดว่าเหลือเยอะนะครับอยากได้ตัวของสัตว์ขี่จริงๆเนี่ยก็จะสามารถมาแลกได้หรือถ้าหากว่าเป็นกล่องล่างเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวของตรากล่องดนตรีนะครับทั้งหมดสามอันมาแลกเป็นกล่องสีรุ้งอันนี้หนึ่งอันแต่ว่าของในกล่องสีรุ้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีของดีมากนักขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นของกิจกรรมเนาะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพวกแร่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะนำไปใช้ในการเกิดประโยชน์ได้เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นแร่ตีบวกนะบางคนไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่หรอกนะครับผมถ้าพูดตามตรงนะในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆแบบ cap สิบ cap แปดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่กล้าตีแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยก็น่าจะพอช่วยได้เยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าจะเอาไปเออย่อยลงเป็นระดับต่ำนะครับผมเพื่อที่จะไปหลอมเป็นแร่ต่ำแล้วก็ตีบวกได้อยู่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะแต่หลักๆผมมองว่าก็พยายามแลกพวก costume ตรงนี้เนี่ยเก็บเอาไว้สวมใส่ก่อนดีกว่าละกันนะครับหลักๆในเรื่องของกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับถึงอาจจะไม่ได้ลงอีเวนต์ให้ดูนะครับเพราะว่าตอนอัดคลิปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของกิจกรรมเปิดนะฮะก็ช่างมันละกันนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของ quest ละกันนะฮะซึ่ง quest เนี่ยก็จะได้รับของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมจากตรงนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของตรากล่องดนตรีหรือว่าจะเป็นตัวของอันนี้เลยนะครับผมตราสายรุ้งซึ่งจะแบ่งรางวัลเนี่ยจะเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกจะเป็นรางวัลรายวันนะครับซึ่งจะได้แค่พวกกล่องดนตรีเท่านั้นมันจะเป็นอีเวนท์ที่เราเนี่ยจะต้องทำในทุกๆวันอยู่แล้วไม่ว่าส่งของกิลตอบ โอ เอ็กซ์ ใช้ stamina ใช้ Odin Blessing ลง dungeon นะครับผมลงกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะได้ของจากตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นของที่แบบใช้งานแบบสะสมนะครับตั้งแต่ลงอีเวนต์สามรอบนะครับผมก็จะได้ยี่สิบอันเป็นตราสายรุ้งนะฮะ ลงแปดรอบนะครับผมได้กรอบนะฮะอ่ะลงอีกสิบสองรอบได้ฉายานะครับผมหรือว่าใช้ diamond นะครับผมเติมเงินนะฮะหรือนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะได้ของอย่างเงี้ยเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับผมหลักๆก็อาจจะไม่ได้ดูเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยเขามาเพื่อแจก costume โดยเฉพาะเลยนะครับไม่มีของเติบโตตัวละครนะฮะอันนี้ก็แอบเสียดายอยู่ที่ไม่ได้มีของเติบโตตัวละครเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอยากได้พวกหินอัปเกรดหรือนู่นนี่นั่นที่มันมาตอน patch เอ่อเอลบอนมากกว่านะครับหรือว่าเมืองของอาชีพปืนอ่ะเอออยากได้อันนั้นมากกว่าเพราะผมอยากเติบโตนะครับไม่ได้อยากได้หล่อเท่ขนาดนั้นนะฮะก็ได้เสียดายอยู่พอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าสะสมกันไว้แล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับอ่าที่เหลือก็ไปดูตัวของ costume กันนิดนึงละกันนะครับว่า costume ที่เข้ามารอบนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเลื่อนดูในส่วนของหมวกก่อนละกันนะครับผมอ่าเลื่อนดูนิดนึงก็จะเป็นหมวกอันนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงผมผู้ชายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นทรงผมผู้หญิงนะฮะ แต่ว่าใส่ไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยละกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรงผมก่อนนะครับ ต่อมาในส่วนของชุดนะครับ อ่า ขอเลื่อนดูชุดนิดนึงละกันนะครับ ผมก็จำหน้าตาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ใช่อันนี้หรือเปล่านะครับผม อ่า ใช่แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะครับผม ที่เราเนี่ยสามารถแลกได้อันบนนะครับ เป็น Chill Hood Pop Up นะครับ กับอีกอันนึงจะเป็นชุดหมีนะฮะ เลื่อนลงมาล่างนิดนึงนะครับผม ชุดหมีอันไหนนะ อ่ะ ชุดหมีนะครับ จะอยู่ในส่วนของชุดเซตนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผม Red Panda นี่ ทั้งตัวเลยนะครับผม โอ้โห โคตร อันนี้โคตรน่ารักเลย <laughs> ถ้าพูดตามตรงนะ โอ้โห แม่งโคตรน่ารักจริง ส่วนตัวผมชอบในชุดนี้นะกว่า มันแบบว่าเป็นแบบว่าใส่มาสคอต เออ แม่งแบบเท่ดีนะ อันนี้น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหางนะครับ เป็นหางแดงใช่ไหม อ่ะ ส่วนของหางนะครับ ก็จะเป็นหางอันนี้เลยนะครับผม ก็กลายเป็นแดกคูนไปแล้วนะครับ ไม่ใช่หมีแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ Red Panda นะครับผม ก็น่ารักเข้าไปอีกประมาณนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น costume นะครับ ถือว่าเออ น่าสนใจอยู่ อันนี้น่าสนใจอยู่นะฮะ ก็จะเป็น costume ตรงนี้เลยนะครับผม อืม ของที่แรกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ชุดอันนี้นะฮะ เอ้ย ลืมดูกระเป๋าหมาเลยนะครับ อ่ะ กระเป๋าหมานี่ผมลืมดูไปเลยนะ แล้วก็มีกระเป๋ายูนิคอร์นด้วยใช่ไหมหนึ่งอัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนค่ะ ส่วนหลังกันนิดนึงละกันนะครับผม กระเป๋าหมากับกระเป๋ายูนิคอร์นเนาะ อ่ะ อันนี้เลยนะครับผม ส่วนหลัง นี่กระเป๋าน้องหมานะครับ Panda Toy นี่เลย นี่เลย แล้วก็ยูนิคอร์นอีกหนึ่งอันนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึง อยู่ตรงไหนเอ่ยนะฮะ นี่นะครับผม ยูนิคอร์นอีกหนึ่งอันนะครับ น่ารักน่ารักไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ costume ทั้งหมดนะฮะ ที่มาจากอีเวนต์นี้ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของสัตว์ขี่นะครับ ซึ่งสัตว์ขี่ในรอบนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหลายตัวเลยนะครับ ขอเลือกดูก่อนละกันนะครับผม น่าจะอยู่หลังๆนิดนึงนะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ก็คือผึ้งนะครับผม เป็น Buzzing Honey Pot ของเก่าเนาะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่มันมานานแล้วนะครับผม ส่วนอีกสองตัวนะครับ จากกิจกรรมในรอบนี้นะครับผม น่าจะอยู่หลังอีกนิดนึง เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไปเลยหรือยังนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลยหรือยังนะครับ แต่คิดว่าน่าจะอยู่หลังๆหน่อย เพราะว่าของมันมาใหม่เนาะ อ่ะ อันนี้เลยนะครับผม เป็นรถม้าหนึ่งอัน speed สี่จุดห้า นะครับผม อ่ะ นะฮะ หน้าตาก็พอแบบว่าฟุ้งฟิ้งนะครับผม โพนิคอนนะฮะ ฟุ้งฟิ้งนะครับผม แบบยูนิคอร์นเลยนะครับผม pony pony นิดนึงนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผม ก็จะเป็นรถหมูอันนี้เลยนะครับ ดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบชอบรถยูนิคอร์นมากกว่านะครับ ถ้าพูดถึงสองอันนี้นะ อ่ะ ชอบยูนิคอร์นมากกว่า ยูนิคอร์นมันดูแบบว่าสวยกว่าค่อนข้างเยอะ แต่เอาจริงๆทั้งสองอันก็ไม่สวยทั้งคู่เลยแหละ แต่ speed มัน สี่จุดห้า ก็โอเคอยู่ ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของสัตว์ขี่นะครับ หลักๆทั้งหมดของกิจกรรมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าหากว่าใครเป็นแฟนๆของเกม rox อยู่นะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับผม ยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะมาอัปเดตอีเวนต์ให้กันต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะทุกคน